เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าซูชิสายพานเนี่ยได้ไอเดียตั้งต้นมาจากโรงเบียร์ค่ะ ต้นเชื่อว่าวงการของการเข้าไปกินซูชิสายพานเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งวงการนะที่แบบว่าเราเข้าไปแล้วก็จะออกยากมากนะคะ อยากจะไปซ้ำอยู่บ่อยๆค่ะ ด้วยความที่ราคาก็ไม่แรงมากเนาะแล้วก็ได้กินหลากหลายเนี่ยมันก็แน่นอนว่าใครๆก็อาจจะชอบอะไรแบบนี้นะคะ ความฮิตของซูชิสายพานมาแรงมากๆนะคะ ต้นลองไปดูข้อมูลเนาะในเพจของลงทุนแมนนะคะ ที่ได้มีการพูดถึงร้านซูชิโร่ค่ะ ต้องบอกว่ากำไรแล้วก็รายได้ของซูชิโร่เนี่ยเติบโตต่อเนื่องทุกๆปีเลยนะคะ เอาแค่ของปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนนะคะ ทุกคนช่วง เก้า เดือนแรกเนี่ยกำไรจากทั่วโลกนะคะอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ และถ้าเกิดเรากลับมาที่ประเทศไทยของเรานะคะ ตัวเลขของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ได้ระบุเอาไว้นะคะว่าซูชิโร่เนี่ยมีรายได้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท แล้วก็มีกำไรสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทเลยค่ะทุกคน ต้องบอกเลยว่านี่แค่สาขาแล้วก็แบรนด์ของซูชิโร่ร้านเดียวเลยนะคะ ยังไม่ได้นับรวมร้านอื่นดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าความฮิตของซูชิสายพานเนี่ยมาแรงมากจริงๆค่ะปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าลูกเล่นของซูชิสายพานเนี่ยทำให้หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบลักษณะการกินแบบนี้มากๆนะคะ ที่ตัวสายพานค่อยๆเลื่อนซูชิมาหาเราใช่ไหมให้เราได้เลือกซูชิหน้าที่อยากกิน ได้เลือกกินทีละคำสองคำนะคะ ได้ชิมหลายๆหน้าซูชิมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยติดใจเนาะแต่ว่าเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าถ้าเราย้อนกลับไปจริงเนี่ยตัวของซูชิสายพานไม่ได้มีมาตั้งแต่แรกๆนะคะแต่ว่าคนที่คิดค้นสิ่งนี้ขึ้นมาคนแรกเนี่ยเขาใช้เวลา สี่ถึงห้า ปีเลยนะคะ กว่าที่จะได้เจ้าตัวซูชิสายพานนี้มาใช้กับร้านของเขาเองค่ะ และจุดเริ่มต้นจริงของเขาก็เริ่มมาจากการที่เขาเนี่ยอยากจะขยายกิจการค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปก่อนนะคะ ทุกคนว่าซูชิก็เป็นเหมือนอาหารประจำชาติของญี่ปุ่นแล้วกันเนาะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยร้านซูชิส่วนใหญ่แล้วกันเนาะจะยังเป็นร้านแบบเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มากอาจจะมีเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าคนที่จะเข้าไปทานได้ส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจต้องเป็นคนที่มีเงินนิดนึงนะคะ ก็คือมันจะมีความพิถีพิถันในการทำอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีราคาที่สูงประมาณนึงค่ะ ซึ่งในยุคนั้นนะคะ ก็มีร้านซูชิเล็กๆร้านหนึ่งค่ะ ของชายที่ชื่อว่าคุณโยชิอากิชิราอิชินะคะคุณโยชิอากิชิราอิชิเนี่ยก็เป็นคนที่ขายซูชิเหมือนคนอื่นๆทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่สนใจในเรื่องของนวัตกรรม แล้วก็อยู่ในวงการของอาหารมานานแล้วประมาณนึงนะคะ ดังนั้นตัวเขาเนี่ยอยากจะพัฒนา product บริการหรือว่าร้านของตัวเองเนี่ยด้วยนวัตกรรมใหม่ๆมากขึ้นนะคะ อยากจะขยายกิจการต่างๆด้วยเช่นเดียวกัน และแน่นอนว่าถ้าเกิดเรามองในมุมของผู้ประกอบการคนนึงอะเนาะ เวลาที่เราอยากจะขยายกิจการ เราอยากจะทำให้ได้กำไรที่มากขึ้นโดยที่อาจจะไม่ต้องเพิ่มต้นทุนเลย หรือถ้าเกิดเพิ่มเนี่ยก็อยากจะเพิ่มให้น้อยที่สุดนะคะ คุณโยชิอากิเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีแนวคิดแบบนั้นเหมือนกันนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นร้านที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็น่าจะขยายตัวร้านซูชิเนี่ยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยการที่เขาจะมาจ้างคนเพิ่มเพื่อเสิร์ฟซูชิเพิ่มเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเรื่องยากนะคะ พื้นที่มีจำกัด และในขณะเดียวกันถ้าเกิดเขาต้องมาจ้างคนเพิ่มอีกต้นทุนมันก็ต้องเพิ่มอีกนะคะ ดังนั้นการที่ทำให้รายได้เพิ่มขึ้นเป็นกอบเป็นกำมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากนะคะ คุณโยชิอากิเขาก็เลยไปหาวิธีเขาว่าเขาจะทำยังไงดีนะ ให้เขาเนี่ยสามารถเสิร์ฟซูชิของเขาเนี่ยได้มากขึ้นค่ะ จนวันหนึ่งนะคะเขาก็ได้ไปดูงานนะคะที่โรงเบียร์อาซาฮิค่ะ แล้วเขาก็ได้ไปเจอเนาะว่าเอ้ยที่โรงงานนั้นเนี่ยมันมีสายพานค่ะที่ลำเลียงขวดเบียร์อยู่ พอเห็นตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็เรียกได้ว่าเหมือนเกิดไอเดียค่ะทุกคนเกิดไอเดียว่าเอ้ยหรืออีสายพานแบบนี้แหละที่มันน่าจะมาแก้ไขแล้วก็ตอบโจทย์สิ่งที่เขาตามหาได้นะคะ ก็คือการที่เขาจะสามารถเสิร์ฟซูชิได้มากขึ้นค่ะ และกว่าที่เขาจะออกแบบสร้างทำนั่นทำนี่ปรับปรุงต่างๆ กว่าจะสำเร็จออกมาจริงๆเนี่ยก็ใช้เวลา สี่ถึงห้า ปีเลยค่ะทุกคนกว่าจะเกิดเป็นซูชิสายพานอันแรกของโลกนั่นเองค่ะและซูชิสายพานอันแรกนะคะ ก็ได้เปิดที่ร้านของคุณโยชิอากินะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ในชื่อว่าเกนโรคุซูชินะคะ โดยการออกแบบสายพานของคุณโยชิอากิเนี่ยต้องบอกว่าตั้งใจมากๆนะคะ ทุกคนมันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยให้มันเลื่อนๆไปแล้วก็ทำให้มันออกมาแล้วก็จบไปนะคะ แต่ว่าเขามีการคิดแล้วนะคะ ว่าตัวสายพานเนี่ยมันจะต้องเลื่อนไปทางขวานะคะ ก็คือเขามองว่าคนส่วนใหญ่เป็นคนที่ถนัดขวาใช่ไหมดังนั้นการเลื่อนไปทางขวาเนี่ยใช้ตะเกียบคีบเนี่ยมันก็อาจจะง่ายที่สุดนะคะ แล้วก็แม้กระทั่งเรื่องของตัวสายพานเองเนี่ยก็มีการออกแบบเพิ่มเติมในส่วนของทางโค้งด้วยนะคะ ถ้าเราสังเกตตัวซูชิสายพานเนี่ยจะมีช่วงที่แบบเลี้ยวโค้งต่างๆใช่ไหม คุณโยชิอากิเนี่ยเขาก็ต้องคิดก่อนนะคะว่าจะทำยังไงให้ช่วงตอนโค้งตรงนั้นเนี่ยทำให้ตัวซูชิเนี่ยเหมือนตัวหน้ามันไม่หลุดแล้วก็สามารถเข้าโค้งได้แบบ smooth นะคะ เขาก็ได้ไปเอาไอเดียของการคลี่ไพ่เนี่ยมาใช้ในการออกแบบทางโค้งของซูชิสายพานนั้นค่ะ ซึ่งมันช่วยให้ตัวจานของซูชิสายพานเวลาเลื่อนผ่านมาเนี่ยก็สามารถเลื่อนผ่านมาได้แบบ smooth นะคะ แล้วก็ตัวหน้ามันไม่เละหรือว่าไม่โดนกระแทกแรงๆแบบนั้นเป็นต้นค่ะ ซึ่งในจุดนี้อีกเรื่องนึงเลยนะคะ ในการเป็นซูชิสายพานของคุณโยชิอากิเนี่ยก็ทำให้ตัวซูชินะคะ เข้าถึงผู้คนเนี่ยมากขึ้นในราคาที่ถูกลงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในสมัยก่อนเนี่ยเคยมีคนเขียนถึงเลยนะคะ ว่าคุณโยชิอากิเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนคนบุกเบิกแล้วกันเนาะทำให้ซูชิเนี่ยเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ การออกแบบซูชิสายพานของคุณโยชิอากิเนี่ยยังมีเรื่องของความเร็วด้วยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ แปด เซนติเมตรต่อวินาทีค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ สี่ เซนติเมตรต่อวินาทีนะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณโยชิอากิเนี่ยมองแล้วนะคะว่ามันไม่ช้าจนเกินไปจนทำให้คนรู้สึกว่าแบบเออนานจังต้องรอกว่าซูชิจานนึงจะเลื่อนผ่านมานะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นระยะเวลาที่กำลังดีที่ไม่เร็วจนเกินไปจนมองไม่ออกนะคะ ว่าไอ้ซูชิที่มันเลื่อนผ่านหน้าเราไปเนี่ยมันเป็นหน้าอะไรบ้างนะคะ แม้ว่าซูชิสายพานของคุณโยชิอากินะคะ จะดูหลุดจากกรอบวัฒนธรรมเดิมๆของญี่ปุ่นในช่วงนั้นนะคะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งประดิษฐ์ที่นำมาซึ่งวัฒนธรรมใหม่ๆอย่างทุกวันนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนว่าในช่วงนั้นเนี่ยร้านของคุณโยชิอากิก็เติบโตแล้วก็ขยายออกมาหลายร้อยสาขามากๆเลยค่ะ และจากจุดกำเนิดในวันนั้นก็ทำให้เราได้กินซูชิสายพานกันในวันนี้ด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือที่มาของสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นซูชิสายพานนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีหัวข้อไหนที่สนใจนะคะ สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้ค่ะ หรือว่าใครเนี่ยเคยเจอสมมติฐานเบื้องหลังไอเดียของซูชิสายพานอื่นๆ สามารถมาแชร์ริ่งข้อมูลกันได้นะคะ ฝากติดตามรายการสิ่งประดิษฐ์คิดได้นะคะ ในทุกช่องทางของ Creative Talk ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่า YouTube Channel ค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ
Planner ของ Creative Talk ออกแล้วนะคะ โดยใช้ชื่อว่า The Organized Planner ค่ะ The Organized Planner ค่ะ ออกแบบสำหรับคน สอง กลุ่มใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ คนกลุ่มแรกก็คือคนที่ชอบจดอยู่แล้วนะคะ กับคนกลุ่มที่ สอง ก็คือคนที่ไม่ชอบการจดแต่รู้สึกว่าอยากจะเริ่มจดนั่นเองค่ะสำหรับคนที่สนใจ The Organized Planner นะคะ สามารถสแกนที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือจะทักไปที่ Inbox ของ Facebook Sequenz ค่ะ Z E Q U E N Z นะคะ